สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสาชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับผม เป็นพืชสมุนไพรที่มากับความเป็นศิริมงคลและความเชื่อจากโบราณนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับผม นั่นก็คือต้น นี่ครับ ธรณีเย็น อันนี้เรียกว่าต้นธรณีเย็นนะครับ มีสรรพคุณทางยานะครับเป็นว่านสมุนไพรของคนโบราณที่ใช้มาดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีแพทย์แผนใหม่ที่แบบมีเทคโนโลยีที่เจริญแล้วนะครับผมส่วนมากก็จะเราก็จะไม่รู้จักกันว่า ว่านสมุนไพร เป็นยังไงนะครับผมยกเว้นจากคนเฒ่าคนแก่นะครับที่เขาจะแนะนำให้เรารู้จักนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ว่านธรณีเย็นนะครับอันนี้ผมมีอยู่3กอมันเขาเกิดขึ้นเป็นกอนะครับแต่ละกอก็จะมีหลายต้นหน่อยนะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นนะเป็นความเชื่อนะครับความเชื่อว่าว่านธรณีเย็นนี้ถ้าเกิดอยู่พื้นที่ดินของใครแล้วก็มีความเจริญงอกงามตรงนั้นนะครับเขาบอกว่า แสดงถึงความเป็นเขาเรียก ที่ดินยังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังเป็นพื้นที่เดิมๆอยู่นะครับผมยังเป็นพื้นที่ดินที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่แบบสมัยเริ่มต้นเลยยังไม่มีการปรุงแต่งยังไม่มีการดัดแปลงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดบ้านไหนมีต้นว่านธรณีเย็นนี้ไปปลูกแล้วสวยนะครับแล้วมีการเจริญเติบโตมีการงอกงามที่ดีนะครับเขาเชื่อกันว่าบ้านหลังนั้นจะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมเหมือนกับชื่อว่าว่านธรณีเย็นนะครับอันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูที่ผมได้มานะครับอันนี้ เขาจะแตกกอออกแบบนี้นะครับอันนี้กำลังจะแตกแล้วนะครับส่วนใบ แรกๆผมไม่รู้นะผมเจอแล้วก็ผมกำลังคิดว่าเอ๊ะ มันเป็นค่อนข้างที่จะแปลกดีนะครับแล้วก็ผมก็บังเอิญชอบสะสมแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็เลย เอามาปลูกใส่กระถางไว้นะครับมีอยู่3กระถางแล้วก็มีแบ่งเพื่อนๆไปบ้างนิดหน่อยนะครับแบ่งพี่ไปบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ อันนี้ก็กำลังโตแล้วนะครับ นี่ อันนี้ว่านธรณีเย็นแล้วก็ ในส่วนของใบเขาจะเป็นใบลักษณะอย่างนี้ ใบแบบนี้นะครับ เหมือนกับ พวกใบ เหมือนกับ เป็นตระกูลพวกใบตาลใบหมากประมาณนี้มั้ง แล้วก็ ทำยังไงถึงจะมีให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเขาก็จะมี เม็ดของเขาด้วยนะครับมีลูกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อยู่ที่กระถางนี้ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า เขาจะมีลูก นี่ครับ เขาจะงอกขึ้นมาเป็นแบบนี้นะนี่ นี่ครับ ปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับว่านธรณีเย็นก็ยังมีบางเจ้าที่เขามีการขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ขายก็มีนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็คือผมก็มีไว้เพราะว่าผมชอบนะครับผมเห็นว่าแปลกดีก็เลยเอามาปลูกนะครับก็เลย นี่แหละครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับได้รู้ว่าอันนี้คือว่านธรณีเย็นนะครับผมแล้วก็มีสรรพคุณทางยาเป็นยาสมุนไพรโบราณนะที่เขาใช้ดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับความเป็นสิริมงคลแล้วก็ความเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดบ้านไหนมีแล้วปลูกมีความเจริญงอกงามดี นั่นมีความเชื่อว่าบ้านหลังนั้นนะครับหรือว่าพื้นที่แห่งนั้นจะอยู่แล้วมีความสุขร่มเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีทริปเล็กๆน้อยๆทริคเล็กๆน้อยๆมีเคล็ดความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.